คอลลาเจนคืออะไร มีประโยชน์ยังไง กับเคล็ดไม่ลับในการเติมคอลลาเจน จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ร่วมจัดทำโดย สบู่สมุนไพร สบู่วิพาดา และ SPY Cosmetic รับผลิตสบู่และครีมบำรุงผิวทุกชนิด
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรู้แล้วต้องแชร์ เย้ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะกับช่วงหน้าร้อนแบบนี้ได้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างหรือเปล่า แต่ว่าฝ้ายไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดอยู่ด้วยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพกันให้มากๆนะคะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงคอลลาเจนกัน ซึ่งคอลลาเจนก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบหลักของผิวหนัง โดยมีสัดส่วนมากถึง 80% แล้วก็ยังเป็นส่วนประกอบของโครงสร้างต่างๆในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นกระดูก เอ็น ข้อต่อ กล้ามเนื้อ เป็นต้น โดยคอลลาเจนจะอยู่ที่ผิวหนังชั้นล่างหรือ dermis ซึ่งในร่างกายของเรามีคอลลาเจนมากถึง 16 ชนิดค่ะ แต่ว่าที่เราจะสามารถพบได้บ่อยจริงๆ จะมีอยู่ 4 ชนิด ชนิดแรกนะคะ คอลลาเจน type 1 จะเป็นชนิดที่พบได้มากที่สุดในร่างกาย ช่วยเสริมสร้างความยืดหยุ่น การสมานแผล แล้วก็สามารถพบได้ในเส้นผม ผิวหนัง กระดูก เนื้อเยื่อ แล้วก็ผนังหลอดเลือดค่ะ ชนิดต่อมานะคะ คอลลาเจน type 2 เป็นชนิดที่มีความยืดหยุ่นมากกว่าชนิดที่ 1 สามารถพบมากในกระดูก กระดูกอ่อน แล้วก็ข้อต่อค่ะ มีหน้าที่ในการช่วยสร้างกระดูกอ่อน ชนิดที่ 3 นะคะ คอลลาเจน type 3 จะมักพบได้ในผิวหนัง กล้ามเนื้อ และหลอดเลือดค่ะ และชนิดสุดท้ายนะคะ คอลลาเจน type 5 สามารถพบได้ในบริเวณเดียวกันกับชนิดที่ 1 หรือว่าใต้ชั้นผิวหนังนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังสามารถพบได้ในเนื้อเยื่อของทารกในระหว่างตั้งครรภ์ด้วยค่ะ ซึ่งประโยชน์ของคอลลาเจนหลักๆ ก็จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น ความชุ่มชื้น ความฟู และลดความหยาบกร้านของผิว ช่วยทำให้ริ้วรอยที่เห็นได้ชัดดูจางลง ลดการเปราะแตกของเล็บ ช่วยชะลอการสลายของมวลกระดูก เมื่อทานคู่กับแคลเซียมและวิตามินดี จะช่วยเรื่องสุขภาพของข้อต่อในกลุ่มผู้สูงอายุด้วยค่ะ เช่น ลดอาการปวดข้อต่อเป็นต้น แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า เมื่อเรามีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไป การสร้างคอลลาเจนของเราจะลดลง ในขณะที่อัตราการสลายจะยังเท่าเดิม ส่งผลให้ปริมาณคอลลาเจนในร่างกายของเรา มีปริมาณลดลงเรื่อยๆค่ะ ทำให้ความแข็งแรงของผิวเราลดลงเมื่อมีอายุมากขึ้น ซึ่งวันนี้ฝ้ายก็จะมากระซิบบอกเคล็ดไม่ลับในการเสริมสร้างคอลลาเจนแบบง่ายๆนั่นเองค่ะ ข้อแรกก็คือกินโปรตีนต่อวันให้เพียงพอ เพื่อให้สร้างคอลลาเจนได้อย่างเต็มที่ อย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าคอลลาเจนก็คือโปรตีนชนิดหนึ่ง ดังนั้นการที่เรากินโปรตีนจากพวกเนื้อสัตว์ นม ไข่ หรือว่าธัญพืชต่างๆ ให้เพียงพอต่อวัน ร่างกายก็จะนำไปย่อยเป็นกรดอะมิโน เพื่อที่จะสร้างเป็นคอลลาเจนนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือกินอาหารที่เป็นแหล่งของวิตามิน ซี วิตามิน A และวิตามิน E ไม่ว่าจะเป็นพืช ผัก หรือผลไม้ต่างๆ เพราะว่าวิตามินทั้ง 3 ตัวนั้นมีส่วนช่วยในการกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างคอลลาเจนนั่นเอง เคล็ดลับต่อมาก็คือการหลีกเลี่ยงอาหารรสหวานค่ะ เพราะน้ำตาลจะทำให้เกิดกระบวนการไกลเคชั่นที่จะส่งผลให้คอลลาเจนเสียรูปร่าง และไม่ยืดหยุ่นแบบที่ควรจะเป็น และเคล็ดลับสุดท้ายก็คือ การดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ 8-10 แก้ว หรือ 2 ลิตรต่อวันนั่นเองค่ะ เพราะน้ำเปล่าเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยสร้างคอลลาเจนในร่างกาย หากดื่มน้ำไม่เพียงพอ การสร้างคอลลาเจนก็จะลดลงไปด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน วันนี้นอกจากจะได้สาระความรู้เกี่ยวกับคอลลาเจนแล้ว ยังได้วิธีเคล็ดไม่ลับในการเสริมสร้างคอลลาเจนอีกด้วย หากเพื่อนๆมีคำถามข้อสงสัย หรือว่าอยากให้คลิปต่อไปพูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ฝ้ายกับรายการรู้แล้วต้องแชร์ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย